ขั้นตอนแรกของการทำบานอฟฟี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มจากการบดแครกเกอร์ก่อนนะคะ แครกเกอร์วันนี้ที่จะเลือกใช้นะคะ จะเป็น Digestive Biscuit นะคะ จริงๆแต่ละคนจะใช้อะไรก็ได้ แต่โดยส่วนตัวเจนจะชอบบิสกิตตัวนี้นะคะ เพราะว่าทำแล้วอร่อยค่ะ บิสกิตนะคะ ใส่เครื่องบดค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มบดแล้วนะคะ เราก็จะเทแครกเกอร์นะคะ ใส่ลงในชามผสมค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปละลายเนยเอามาผสมกับส่วนแครกเกอร์ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่การละลายเนยกันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเนยเค็มค่ะ เราจะละลายให้เป็นของเหลวนะคะ ใส่กระทะเราก็เปิดเตาได้เลยค่ะ เนยจะใช้เวลาละลายแป๊บเดียวนะคะ ก็เป็นของเหลวได้แล้ว เราละลายเนยให้หมดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเทเนยตรงนี้ใส่ลงไปในแครกเกอร์ของเราค่ะ จากนั้นนะคะเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ ใส่ลงไปในฐานแครกเกอร์ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะคะ ลักษณะที่ได้จะต้องเป็นเหมือนทรายเปียกๆค่ะ ตอนนี้ก็ส่วนผสมของเรานะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ ลักษณะจะเหมือนทรายเปียกๆแบบนี้ค่ะ เราจะนำส่วนผสมนี้นะคะ ไปกรุลงพิมพ์ของเราเลยค่ะ ตอนนี้เราจะมาเริ่มทำคาราเมลซอสกันนะคะ เราสามารถใช้กระทะเดิมที่เราใช้ละลายเนยตอนแรกนะคะ มาใช้ต่อได้เลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราจะใส่นมข้นหวานลงไปก่อนค่ะ จากนั้นเราจะใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ เป็นตัวให้ flavor ของความเป็นคาราเมลค่ะ แล้วก็ตามด้วยเนยสดชนิดเค็มนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มเปิดเตานะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายเข้าด้วยกันค่ะ เราจะได้เป็นซอสคาราเมลนะคะ ส่วนผสมเดือดแล้วแบบนี้นะคะ น้ำตาลทรายแดงที่เราใส่ไว้ก็ละลายหมดแล้วนะคะ แบบนี้เราสามารถปิดเตาได้เลยค่ะ เราจะพักส่วนนี้ไว้ให้เย็นก่อนที่จะนำไปประกอบค่ะ หลังจากที่เราทำคาราเมลซอสเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำช็อกโกแลตซอสกันนะคะ เราสามารถใช้กระทะเดิมที่เราใช้ทำคาราเมลนะคะ ใช้ต่อได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเริ่มใส่ส่วนผสมก็คือนมสดค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็มีวิปปิ้งครีมค่ะ หลังจากนั้นเราจะต้มให้ส่วนผสมส่วนนี้ร้อนก่อนนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมนมของเราก็ร้อนแล้วนะคะ สังเกตเห็นได้ว่าจะมีไอร้อนขึ้นมาค่ะ แล้วก็เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ ให้เราปิดเตาก่อนค่ะ แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปได้เลยนะคะ วันนี้ใช้คูเวอร์เจอร์ช็อกโกแลต 58% นะคะ เป็น dark choc ค่ะ แล้วเราก็จะคนให้ช็อกโกแลตละลายค่ะ ตอนนี้ไม่ได้เปิดไฟแล้วนะคะ เราใช้ความร้อนที่คงเหลืออยู่ในนมนะคะ ในการละลายช็อกโกแลต หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเติมเนยลงไปค่ะ คนให้เนยละลายนะคะ เราก็จะได้ซอสช็อกโกแลตแบบนี้แล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ ซอสช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเริ่มหั่นกล้วยกันก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มตีวิปปิ้งครีมนะคะ อันนี้เป็นวิปปิ้งครีมแบบ dairy นะคะ แล้วจนก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความหวาน หลังจากนั้นเราจะเริ่มตีนะคะ ด้วยเครื่องตีนะคะ ให้ใช้ความเร็ว speed 1ก่อนนะคะ ตอนนี้วิปครีมเราตั้งยอดดีแล้วนะคะ อยู่ตัวแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักวิปครีมใส่ถุงไว้นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการประกอบร่างบานอฟฟี่ของเรากันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเจนจะขึ้นรูปในพิมพ์ cake box แบบนี้นะคะ พิมพ์อันนี้เป็นรหัส JNH 020 นะคะ วันนี้ที่เราทำเนี่ยจะได้ทั้งหมด 2 พิมพ์ค่ะ เราก็ใส่แครกเกอร์นะคะ เข้าไปในพิมพ์ได้เลย แบ่ง 2 พิมพ์ให้เท่าๆกันนะคะ ทีนี้นะคะให้เราใช้ช้อนนะคะ เป็นตัวกดอัดแครกเกอร์นะคะ ให้แน่นเรียบนะคะ ไปกับก้นพิมพ์เลยค่ะ กดอัดให้เรียบแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็น layer ชั้นแรกของเรานะคะ เป็นชั้นแครกเกอร์ค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่คาราเมลซอสตามลงไปค่ะ เกลี่ยให้กระจายตัวนะคะ หลังจากใส่คาราเมลเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเรียงกล้วยลงไปค่ะ ตอนแรกนะคะ ให้เริ่มเรียงกล้วยเป็นแนวตั้งแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อให้แนบกับขอบพิมพ์แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ เราก็ใช้ชิ้นที่เป็นชิ้นไม่สวยค่ะ เป็นหัวเป็นท้ายของกล้วยนะคะ เรียงลงไปให้เต็มได้เลยค่ะ จากนี้นะคะเราก็จะราดช็อกโกแลตซอสที่ทำไว้นะคะ เกลี่ยให้เข้าช่องว่างระหว่างกล้วยทั้งหมดเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะบีบวิปครีมนะคะ ถ้าเราไม่มีถุงบีบนะคะ เราสามารถใช้ถุงที่มีลักษณะแข็งๆแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตัดปลายถุงตรงนี้นะคะ แล้วให้ตัดข้างบนขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เราจะได้รูปนี้ แล้วเวลาเราบีบออกมามันจะได้ลายเหมือนหัวบีบนะคะ เราก็จะใช้ถุงบีบที่เราเตรียมไว้นะคะ บีบไปเลยค่ะ แล้วก็เรากระแทกพิมพ์นิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะโรยตกแต่งค่ะ ด้วยช็อกโกแลตขูด แล้วเราก็จะตกแต่งด้วยโรสแมรี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะบานอฟฟี่ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเรานะคะ สำหรับท่านไหนที่อยากให้เราทำเมนูอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยค่ะ